8
มี8
50แล้วก็8 0 3แล้วก็คู่หนึ่งหยัง8ถ้า8อยู่ร้อยอีก เลขคำนวณมันได้จังซี่
ครับ อ่ะเลขคำนวณปู่เสือเด้อครับเด้อ
นี่เด้เพิ่นสิเขียนเลข
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทาง มาหาปู่เสือนะครับเพื่อจะมาขอโชคขอลาภเนาะ ขอตัวเลขเด็ดๆนะครับให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC พาคุณผู้ชมนะครับไปส่องตัวเลขกันอยู่ที่ไปหาเลขนะครับกับ เลขสูตรคำนวณปู่เสือนะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วเด้อขอกันคนละไลค์คนละแชร์แล้วก็ฝากกันกดติดตามให้ด้วยนะครับครับวันนี้เดินทางแล้วมาแล้วนะครับ มาหาปู่เสือเลขสูตรคำนวณให้แม่นนะครับให้ถูกทั้ง2ตัวตรงๆเลยนะ อุ้ย
รูปหลวงปู่
หลวงปู่
สาธุนะครับผมเข้ามาแล้ว
นะครับ FC สำหรับเลขปู่เสือแม่นจริงๆนะครับ ขอคนละแชร์ขอคนละแชร์แล้วก็พิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับคิดสิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินก็ได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
เขียนอะไรบอกเขาปากกากระเด็น
ครับ
ว่า
โอ้ยบ่ได้เอาเมจิกใหญ่มาไว้เนาะ
บนสี่หาง
บนสี่หาง
นี่ตัวฟันตรงไหน
บนสี่หาง
หกหางมัน60ใส่60
คำนวณให้สดๆเลยบ่
คำนวณสดคำนวณไว้แล้วยังอันนี้ออก
บ่ ถ้ามียาต้มมีหยังก็ว่าต้มดีๆ
โอ้นี่
ไผ
สองเลยนะครับกินกับกาแฟได้
บ่เป็นยาต้ม
ยาบริเปลี่ยนบัดโยมอยากกินเอาไปต้มกิน
โอ้
บายดีพวก เป็นโรคข้อสายพวกนางพวกนางโยมที่ทำไปต้มลองลงผลไม้ด้วย แต่บ่มีใบเตยเอาใบเตยใส่
ผมบ่ต้มเนาะเดี๋ยวผมขอชิมเบิ่งแหน่คันซั่น ขอชิมยาหลวงตาแหน่
ตอนนี้มันหลายมือแล้วโยมเขา
บ่
กิน
ตัวนี้ฮ้อนอยู่แม่นบ่ครับ
ฮ้อนเสียไปตลอด
โอ้
เลยใส่กาแฟน้ำถือ
ว่า
ต้องมันน่ะ
ต้อง อ่ะมาขอชิมยาลงเอ้า
กาแฟน้ำกาแฟน้ำ
น้ำบ่ออกตัวนี้
ก็ออกเราตักเอาเปิดเปิดเปิด
อันนี้ปู
โอ้โห
จะคำนวณเลยบ่นี่
คำนวณไปแล้วแต่มันเราออก
ลอกออก
70 ผู้ใดมักเอาเด้อ 70 กับ 90 เนาะ เขียนตัวรองไว้ให้ 70 กับ 90
งวดเมื่อกี้เข้าตัวใดเนาะหลวงปู่
เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขฝันเนาะ
โอ้ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับ
ทั้งบนทั้งล่างตัวค่ะ ฝันว่าเขาเอาปืนมาให้ผู้เฒ่า ปืนก็เก้า ผู้เฒ่าก็เก้า ปืนก็แปด
เออ แม่นครับ
เก้าแปด กะนั้นเนี่ย อาตมาบอกว่า 857
ครับ
ทับ 6 ทับ 6 ลงไปให้เขา 76 พวกเขาซื้อ เขาซื้อ 79 แล้ว
ครับ
เขาว่าเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
เก้าอยู่หลักหน่วย 100 เปอร์เซ็นต์
เก้าอยู่หลักหน่วย งวดนี้
หลักหน่วย 100 เปอร์เซ็นต์เลย เลขบ่มีผิดแล้ว
บ่ งวดนี้บ่มีผิด เก้าจะได้ก็อยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย 100 เปอร์เซ็นต์ นี่เพราะว่าเลขอาตมาเฮ็ดมามันบ่ค่อยออกตัวกลับนะ มันออกตัวตรง
ครับ เฮ็ดจะได้เฮ็ดได้ตัวใหญ่ๆ เพชร
ตัวนี้
เดี๋ยวผมสิเขียนอย่างไรตัวใหญ่ๆ นี่
เดี๋ยวให้หนังสือนี่เขียน
ใช่ครับ
เขียนใส่หนังสือนี่ครับผม
เออ เออ เออ
นี่หนังสือนี่ เอามาเขียนนะนี่เฉพาะนี่
อ๋อ
นี่เขียนไว้
หลวงตาใส่ตัวนี้เขียนเลยดีกว่า สูตรคำนวณเฮ็ดให้ผมใหม่ไป เอาตัวใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ เอาวางนี่ครับ
ตัวนี้เลยล่ะ
นี่มาวางหม่องนี้ครับ เอาทั้งสองฝั่งเลย
เขียนแล้วคำนวณออกมาแล้วเลยเนาะ
เอาเขียนให้ผมใหม่เบิ่งใหม่เลย อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหันดีกว่า อ่ะ
ไม่ใช่จะให้เขียน
ตัวใหญ่ๆ ครับ
เลย
แม่บ่ใครเห็น เออ เดี๋ยวกระติกออกก่อนกระสัน
เลขฝันเด้อนี่
ครับผม
เดี๋ยวเขียนแล้วเลขฝัน ค่อยว่ากันได้
ให้เลขฝัน เอาบรรยายไปนำเด้อ บัดเทื่อนี้เด้อ
ตัวนี้หาง หาง
ฮะ
ตัวนี้ท้ายมัน ตัวนี้หัวมันนี่
เดี๋ยวไปทีละหน่อย
ครับ เครื่องเดียว
เอาไปพร้อมกันเลยเนาะ ครับผม เอาไปพร้อมกันเลย ตัวนี้คือ
หัวมัน ตัวนี้ท้ายมันน่ะ
ฮะ
ตัวนี้หัว ตัวนี้ท้าย
ครับ
เข้าใจตัวเลขโทรศัพท์
359 ท้าย
ตัวนี้หัว
มัน 065
065
แล้วท้ายมัน 359
จังใดจังใดนี่บ่ค่อยเข้าใจ
เลขโทรศัพท์นะ ฝันว่ามันหักครึ่ง เอาหัวท้ายมันนะ
อ๋อ คือเลขความฝัน
เลขความฝัน
เลขหัวท้ายโทรศัพท์
เล็กน้อยก็มาเขียนให้กับคู่หนึงก็
ครับ
740
740 ตัวนี้ ตัวนี้คือเลขความฝัน
ความฝันแน่
อ่ะ
นี่ล่ะ
มี 7 มี
นี่ล่ะ เขียนไว้หมู่บ้านนี่ นี่มัน นี่ เขียนไว้ นี่ ตัวนี้เลขขึ้นมากก็ซื้อเราเดี๋ยวตัวเลขขึ้นมาก ขึ้นมากนี่
มีจักตัวตา มีจักชุดอยู่นี่ มีจักชุด
ทั้งหมดมันเลขสามตัวมันสิมีอยู่หกชุด
อ๋อ อ่ะ เอาบัดเทื่อนี้ เอาเลขความคำนวณบัดเทื่อนี้ ตัวนี้เลขความฝันเนาะ
ครับผม เลขคำนวณนี่
นี่เอาลงใต้กันบ่ หรือสิเฮ็ดหม่องนี้เลยบ่
ไว้นำกันก็ได้ดอก
เอาไว้นำกัน อ่ะ ขีด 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 ขีด
เลขคำนวณตัวนี้
เลขคำนวณ
8
มี 8
50 แล้วก็ 8 03 แล้วก็คู่หนึ่งอิหยัง 8 หลัก 8 อยู่ร้อยอีก เลขคำนวณมันได้จังซี่
ครับ อ่ะ เลขคำนวณปู่เสือเด้อครับเด้อ
สิเขียนเลข 0 ก็เขียนเลข 2
เลขเขียนเลขหยังครับนะ 0802
นี่เท่านี้แหละ สามคู่นี่
ให้ซ้ำนี่
เออ เลขสองตัวมันเด้อ
ครับ
สองตัวมันเขียนเลขฝันก่อนเนาะ
ครับ เลขฝัน
ฝันนี่ 95
9
กับ 65
5 กับ 65
กับ 40 นี่
กับ 40
สามคู่นี่ เลขฝันนี่ สามคู่อยู่บนนี่
ครับ
มันเลขคำนวณมันจะมี 50
ครับ
50 03
ครับ
02 นี่เลขคำนวณ
ครับ
เลขล่างมาคำนวณได้ 9 ตัวเดียว
เลขล่างได้ 9 ตัวเดียว
9 ตัวเดียว
9 นี่คือวิ่งได้เลยแม่นบ่ครับ
วิ่งเลยเลย 9 อยู่หลักหน่วยล่างเฉพาะเลย
9 หลักหน่วยล่าง
วันนี้
ครับ
หลัก 10 มันสิได้ หลักหน่วยหลัก 10 มันสิได้ 1 0 2 นี่หลัก 10 มันได้สี่ตัว
ครับผม
คือเอาจับเอาของก็ได้นี่
เอา 9 เป็นหลัก
มี 9 เป็นหลักหน่วย
แล้วก็สมมุติว่า 91 90 92 93 จังซี่บ่ครับ
เออ บ่แม่นนี่ 19
ครับ
นี่มันหลักหน่วย
ครับ 19
19 แล้วก็
0
09
9 อ๋อ
แล้วก็ 29 มันสิได้อยู่สี่คู่นะ กับ 39
อ๋อ
นี่
ประมาณนี้ ให้ 9 อยู่ทางท้าย
เออ เน้นคู่นี้นี่ คู่นี้
ครับ
เน้นคู่ 29
ครับ
เน้นตัวเดียวนี่เลย
เน้น 29
ตัวนี้ก็ไปมักก็เอาเลยนะ
เน้น 29
โยมบอกเขาเขียนบอกเขานำว่าหลัก 10 หลักหน่วย พูดเข้ามา
ครับ ฮู้อยู่ครับ ฮู้แล้ว
เขียนหลักเลขฝัน
ครับ
ตัวนี้สิเน้นให้คู่นี้
เน้นให้ 59
9
กับ นี่ สามหาง
59 65 50
เน้น เน้น เน้นติด 5 ว่าเถอะ
ติด 5
เล่นในติด 5
อ๋อ ติด 5
เน้นติด 5
ครับ
ตัวนี้อันติด 0 นี่บ่ได้มากก็เอา บ่ได้ว่ากัน อ่ะ เป็นหัวข้อมันก็ของ
เขียนว่าปู่เสือ เลขปู่เสือ
แล้วแต่โยมเขียนวันที่มัน เขาเขียนวันที่เขาจะเขาจะ
ครับ ครับ
เขียนแล้วค่อยถ่ายเอาเองเนาะ
ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อนเนาะ
ที่ เออ
วันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ 2 ครับ วันที่ 2 เดือน
ค
ค
7
67 นะครับ เนาะ เอาประมาณนี้ โอ้ย ตัวน้อยเนาะ นี่เนาะ
บ่น้อยแล้วครับ
บ่น้อยแม่นบ่ครับ
บ่น้อย
บ่น้อยเนาะ
บ่น้อย
โอ้ ใหญ่ตัวเดียว มาส่องสิบักอย่างใหญ่เลย เอ้า นี่ล่ะให้แคปไว้เลยเนาะ
ล่าง ล่างมันหลักหน่วย หลักสิบมันบอกเขา
อ๋อ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเน้นเลยก็คือ
เน้นเก้าตัวเดียว วิ่งเก้าตัวเดียวเลย
วิ่งเก้านะครับ เพิ่นว่าให้วิ่งเก้าเด้อ
เก้าตัวเดียวเลยเนี่ย
เก้านี่เนาะครับ เดี๋ยวอ่ะ
เก้าหลักหน่วย
ให้เห็นทุกคนนะ เก้า
เก้าหลักหน่วย
เก้าหลักหน่วย แล้วก็สิมี
ตัวนี้เน้นคู่นี่เด้อนี่ เน้นเลขฝันครับ นี่ล่ะ สองคู่ติดกันนี่
เลขความฝันสองคู่ติดกัน
ติดห้า เลขสามตัวนี่ติดห้านี่ เน้นทั้งสามอันเลย ซื้อสำคัญมันเถอะ เน้นติดห้า
ซื้อให้ติดห้า
เออ ติดห้า
สิมี 59 แล้วก็ 65 แล้วก็มี 50 เนาะ
เออ สามหางเท่านั้น
สามหาง
เลขสามตัวก็สามหางเท่านั้น
ครับ
เท่านั้นแหละ
ให้ซ้ำนี่
เท่านั้นแหละ
เลขสามตัวเน้น
มันอันนี้ก่อน ฝันก่อนจังสิกดซ้ำก่อน
ครับ
บอกดอก
ครับ เลขสามตัวเน้นตัวใดครับ สามตัวเลย
สองหาง
สามตัวเน้นสองหาง
สองหางก็คือตัวนี้
359
แล้วก็ตัวนี้
850 ครับผม
สองหางนี่เป็นร่องเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นบ่คัก 02 เนี่ย
แปด ตัวนี้ 802 เนาะ 802 เนาะ เอาใหญ่ๆ ไว้เลยล่ะนี่
ต้นคิดไว้
มันบ่ชัด
บ่ชัดนะ
ครับ
อ้าว เท่านั้นละ หมานหมาน
หมานสุคนเด้อ
เออ วันที่ 1 วันที่ 1
วันที่ 1
ที่ 1 เพิ่นบวงสรวงพุทธา เพิ่นสิเป็นพุทธา เพิ่นเฮ็ดแล้วละ
วันที่ 1 ห่วย คือเอามื้อเลขออกเนาะนี่เนาะ
มื้อเอาบ่ออก ออกที่ 2 เลข
เลขออกวันที่ 2
เออ วันที่ 1 ก็บวงสรวง จำสมาธิเฮ็ดไป
359 850
ครับ
โทรบอกเบาที่อยู่ เห็นบั้งไฟซื้อมาให้แน่ ได้มาเอาเงินดีวะ
บั้งไฟ
บ่ได้มีแน่
โอ้ย หายากเลยบั้งไฟ
ก็ไปหา
แถวอยู่ คนเขาเล่นก็ยโสพุ้นแล้ว
โอ้ เสียดาย เสียดายเลขเขางาม
วางไว้บนนี้เนี่ยผม เออ นี่แหละ อ่ะ
เลขเขางาม
นี่เด้อ พี่น้อง เลขเขา
ตอนนี้ก็มั่นใจ มั่นใจสองหางนี่
งวดที่แล้วเป็นจังได๋ งวดที่แล้วตรงๆ เลย
ที่แล้วตรงๆ แล้วบ่ได้ลงให้
ครับ
ลงแต่เลขทะเบียนปืนเนาะ
ครับ
ครับผม
857/6 ลงให้อยู่อัน 76 น่ะ
ครับ
76 ว่า แต่มาบอกว่ามันบ่ออกดอก 76 มันจะออก 79 6 กับ 7 บ่มานำกันจักเทื่อว่า
ครับ
มันก็ออก 79
อ่ะ สาธุ สาธุนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งอ่ะ
มันก็ได้ 79 นั่นแหละ
ครับ ตัวเด่นเน้นเลยเลขสามตัวก็มี 359
สองหางนี่ สองหาง
สองหาง แล้วก็มี 850
803 แล้วก็ 605 โอ้
ครับ
065
ครับ
นี่เลขสูตร เลขสูตรสามหาง เลขฝันเนี่ยตีใส่กันสามหาง
ครับ
ตัวนี้คือเลขข้างหน้าโทรศัพท์ ตัวนี้เลขท้ายโทรศัพท์ มันโทรศัพท์มาเพิ่ม
อันนั้นคือเลขฝันเนาะค่ะเนาะ
เออ เลขฝัน
คืองวดนี้ซื้อจังได๋ก็ให้ได้ติดเก้าไว้แน่จังซี่บ่
ติดเก้า ติดเก้า
เก้าเป็นจังได๋มา
เก้านี่ประมาณว่า 1000 เปอร์เซ็นต์แหละ
ว่า 1000 เปอร์เซ็นต์พุ้นล่ะเลขเก้า
เก้ามันมาแน่นอนแหละ
จังได๋ก็มา มันสิมาบนหรือมาล่างหรือมาจังได๋ เลขท้ายสองตัว
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ สิมาตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ
มันสิมาตัวนี้
ครับ
กับตัว 29 เลย นี่ สองหางนี่สำคัญเด้อนี่
สำคัญสองหาง 29
29 กับ 59
กับ 59
ใส่โลด 29 59 นี่
เมียนเธอโลด
09 90 นี่ผู้ใดมักก็ซื้อเอา
ครับ
1991 นี่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขติดกันมาเนี่ย
อ๋อ
แต่ตัวเด่นมันที่สุดกับตัวนี้ล่ะ สองหางนี่ล่ะ
ตัวเด่นที่สุดไห
นี่ 29 กับ 59 นี่
359 กับ 29 ตัวเด่น
ตัวนี้ล่ะเด่น
หน่วยวงกลมให้คักๆ ก่อนนะ
นักหา
ตัวเด่นนี่ เออ นี่เนาะ เอา ตัวเด่นวงกลมใหญ่ๆ ไปเลย
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ มัก
ครับ
สองหางนี่ ให้ได้เลยนี่ 59 29
ครับ
จะไปบนไปล่างเลยนะ เดี๋ยวตัวนี้ออกล่าง ตัวนี้ออกบนเนี่ย
ครับ
มันถึงเก้าทั้งบนทั้งล่างเลยของมัน คือบางหนึ่งแล้วผู้ใดก็เก้าบ่มา เก้าบ่มาเนาะ
ครับ อ่ะ
บัดอาตมาบ่อั้นได้เข้าใจ
บ่
นี่เงินทางเข้ามาได้ 19 ใบ ลอตเตอรี่แม่มันได้สองใบก็เงินผู้ช่วยติดคนร้านค้ามันออกมาก็ได้เจ็ดใบ
โอ้ ก็แสดงว่าถูกกันหลายอยู่ตัวนี้เนาะ
วันนี้อาตมาบ่ได้ งวดแล้วมาอาตมาก็ได้คู่หนึ่ง
บ่
มันบ่หาบ่ได้ก็บ่ได้ ได้แต่ 76 75 ที่ได้บักหลาย
ครับ
มักหลักเจ็ดอยู่แล้วเนาะ มันมาอยู่ดี มักเจ็ดกับหกมันบ่มานำกัน เอาซื้อ 79 บ่ได้ก็เลยเอา 76 75
ครับ อ่ะ ฟันธง หลวงตา ชอบก็คือ 359
จวดจาดฟาดบึ้มโลด
จวดจาดฟาดบึ้มเลย กับ 29 เนาะ
29 กับ 59 นำโลด
ครับ
ต้องซื้อเลขหลายตัวดอก มันออกสองตัวเท่านั้นแหละ
เลขสองตัว <laughs> 29 กับ 59 เมียนโลด
สามตัวนี่คนมีบุญอีหลีเด้อที่ถืก
ครับ
แต่ปีนี้ถืกสามเทื่อแล้วเด้ สามตัว วังมันออก ของมันออกทางหน้า ยังมันออก 395 กับโทรศัพท์เครื่องนี่แหละ หักเครื่อง
ครับ
ถืกทั้งบนทั้งล่าง ถืกทั้งเลขสามตัว ได้หลายร้อยได้ ผมอาจจะ 400-500
ครับผม
ครับ
ถืกโต๊ดเนาะ
ครับ
ฝันว่าโทรศัพท์
มันออก 395 ว่าหั่น
ฝันคืองวดก่อนๆ เลยตัวนี้
ฝันแบบเดียวกันนี่ว่า
ตัวเดียวกันเลย
หักเครื่องออกมา โอ้ โทรศัพท์กูหักอีกวะ มัน
อ๋อ
มันมาให้เลขกูอีกวะ โทรศัพท์เครื่อง
ครับ
เลยว่า ตัวนี้บ่ทันบอกเฒ่าเฮฮาได้ เฒ่าเฮฮาเอาไปทุกเนี่ยไปแล้ว
บ่ บอกเฒ่าเฮฮามาเอาคลิปกับ Khon Surin TV เด้อ
โอ้ เพิ่นถาม โอ้ กลุ่มไหน ผู้ไปหาปู่หลายแท้ กลุ่มเดียวกันนั่นแหละเพิ่นว่า ผู้เดียวกันหมดแล้ว มาหลายช่องอยู่ตัว มาสามสี่ช่องว่า จังได๋จะฮู้ว่าเป็นสิฮู้นำเจ้าตัวว่าเพิ่น เบิ่งคลิปผมนั่นแหละ เพิ่นบอกให้
อ่ะ
ช่องเราใหญ่ได้ เฒ่าเฮฮาเนาะ
ครับ เดี๋ยวขอไมค์นะครับ เดี๋ยวผมขอ
ช่อง
สรุปเลขน้อยหนึ่ง
ช่องเราใหญ่ตัว ลูกสาวเราก็คัก
ครับผม
อยู่นำกันนี่แหละครับ ทีมงานเดียวกันนี่แหละ
บัดมีบุญมีกุศลต่อกันก็ได้แหละ ถ้าเบิ่งมันมื้อเขาบวงสรวง
มื้อบวงสรวงใหญ่
บวงสรวงวันที่
เนาะ
1 หยอดๆ มาถามเด้อ
ครับ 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 ได้ครับ
ที่ 2
ครับผม
บวงสรวงใหญ่วันที่ 1
บวงสรวงใหญ่นี่ นี่ผู้ตาเขาเฮ็ดหมด 3-4 หมื่นมั้ง เขาเฮ็ด
อ๋อ ครับ ครับ
เขาสิขึ้นให้มันเฮ็ดบั้งไฟกันแซว
ครับผม
เขาขึ้นมื้อที่ มื้อค่ำ 1 มันถือวันที่ 1 พอดี
ครับ
มื้อขึ้นค่ำ 1 เดือน 6 มันถือวันที่ 1 พอดี
วันที่ 1 บวงสรวงใหญ่เลยค่ะ รอเลขอีกวันที่ 1 เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวขอกระดาษเนี่ยหลวงตา เดี๋ยวขอสรุปเลขให้เอฟซีหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่ะ นะครับคุณผู้ชมเนาะ
มีแต่ไว้นี่หมด ฮะ เวลาน่ะจะออก
บ่
โอ้ย เสือสิได้บ่ บ่แม่นอันนี้ กันแล้วก็กันอีกได้ ย่านมันบ่เข้า
ครับ
สรุปตัวเลขนะครับ
เขาบอกกับนี่ฮะ จะว่าได้หมู่เจ้าได้ง่ายๆ ที่ผู้เฮ็ดนี่ที่มัน
ครับ เดี๋ยวขอกระดาษ ขอปากกาหน่อยครับ
เสือมันสิจับตัวจริงได้ว่า แต่บ่ค่อยตก
หลวงตา ตัวนี้ก็คือเลขความฝันเนาะ
เลขความฝันน่ะ
ชุดข้างบนนี่มี
ข้างบน
มี 359 เนาะ
359
ครับ แล้วก็ 065
ครับ
แล้วก็ 740 ตัวนี้คือเลขความฝัน ชุดบน
เลขสูตรน่ะ
เลขสูตรคือชุดนี้
เออ สามสูตรน่ะ
เลขสูตรคือมี 850 803
802
แล้วก็ 802 เนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือเลขสูตร
ผู้ใดมัก 02 20 ก็ซื้อเอา
อ๋อ ครับ
ผู้ใดมัก 30 03 ก็ซื้อเอา
ครับ แล้วก็เลขสองตัวนี่คือแกะมาจากไสหลวงตา
สองตัวนี่เอาจากหางพวกนี้แหละ
อ๋อ
หางนี่แหละ
หางพวกเทิงๆ นี่
คือหลวงตาว่าให้ติด 5
ให้ติด 5 มี โอ้ ตัวหางนี่ให้ติด 0 บ่ นี่มี 05 03 02
นี่แหละ ใส่ตัวนี้ก็มากลับตัวนี้ให้กลับตัวนี้ให้
59 65
อ๋อ
50 ครับ สามตัวที่เพิ่น
ตัวนี้บ่ได้กลับให้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
03 02 นี่มัน
ครับ
ผม
ไปกลับอยู่ตัวเดียวตัวนี้
ครับ
มันกลับ
ก็มีตัวนี้เนาะ มี 59 65 40 50 03 แล้วก็ 02 เนาะ
06 บ่ได้ใส่ให้เลย
นี่เพิ่น นี่ก็คือ 9 นี่อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง ล่าง
1000 เปอร์เซ็นต์หลวงตา
เออ ตาบอกว่า 9 นี่ 9 นี่ต้องบักใหญ่ๆ แฮงๆ พี้ละเนาะ
ดีบ่ดี เออ สิมาทั้งบนทั้งล่างนี่
ฮะ 9 นี่บ่
ครับ
โอ้
ให้วิ่ง 0 กับ 9 ยังว่า
9
บนล่าง
9 9 จะได้ก็มา 1000 เปอร์เซ็นต์
วิ่งเลย 0 กับ 9 อะ
9 กับ 0 เนาะ ใหญ่ๆ จังซี่เนาะ 9 เนาะ
ครับผม
ล่าง เต็มไปเลย
เต็มไปเลย 9
9
แล้วก็ให้มี 19 09 29 39 เนาะ เนาะ
แต่ตัวเน้นก็เน้นให้แล้วล่ะ
เน้นให้แล้วนะครับ อ่ะ แคปไว้ แคปไว้ แคปไว้
ลงวันที่ 1
บวงสรวงวันที่ 1
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ